อ่าสวัสดีครับนี่ก็จะมา รีวิวเครื่อง Game Boy Advance ตัว Mod Backlight ตัวนี้ก็คือตัวสีแดง Two Tone ไอ้ Serial Number หนึ่ง เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์หก ที่ประกาศ รับไว้อะนะฮะ ก็มีคุณวรวุฒิจากโคราชนะครับ ก็ท่านก็สนใจมา ก็เลยจัดให้นะครับ ตัวกล่องก็ปริ้นออกมาพยายามจะให้แดงมันจะก็จะออก ไม่แดงสักเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ นี่ก็เซ็นลายเซ็นให้นะครับ ตรงนี้ ตัวกล่องก็เหมือนเดิมพ่นสีทอง มีตา โอ้ ตาอะไรเนี่ย นะ มี emblem ให้ด้วย <laughs> นะฮะ พยายามทำกล่องให้มันสวยๆ เพื่อให้ท่านไม่ทิ้งกล่องของผมนะครับ นี่เนื่องจากว่าคุยๆกันแล้วคุณวรวุฒิ ก็เป็นคนชอบทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอ่าแมนยูเหมือนกัน แล้วชอบอีริกคันโตนาก็เลยอ่ะ จัดจัดมาให้นะครับอ่ะมาแกะดูกัน แทนอ่า ก็เป็นเครื่อง อ่านะฮะผมก็พ่นเคลียร์เงาทั้งตัว แล้วก็ ติด emblem รูปสโมสรแมนเชสเตอร์ตรงนี้นะฮะ ซึ่งมันจะเป็น decal นะครับ เป็น decal เหมือนพวกที่ติดกันดั้มมาพวกนั้นแหละ นะฮะก็ติดทำติดให้ให้ เพราะเห็นว่าเป็นคนชอบ แมนยูนะฮะ ข้างหลังก็เหมือนกัน เงาแวบนี่ ผมทำอีริกคันโตนาไว้ให้นะครับ ตรงนี้ ก็น่าจะชอบนะ แล้วก็ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เซ็นลายเซ็นให้ แล้วก็ มีอ่าคราวนี้มีมีอวตารผมลงไปด้วยละ ไหนๆก็จัดเต็มก็จัดเต็มก็เลยนะฮะ ในระดับนี้ ลองกันเลยมา ใส่ถ่าน ก็ใช้ถ่าน Eneloop นะครับ ใช้ได้นานดีขออนุญาตใส่ถ่านก่อน แล้วก็เอา ใส่เหมือนเดิมครับ Easy Fat โฟร์ ง่ายดี เรียบร้อย นะครับ ก็เหมือนเดิม test ปิดไฟ ไม่ใช่ปิดไฟดิ พูดผิดทุกรอบเลย ไฟสว่างน้อยนะฮะ แล้วก็ปรับ ไฟสว่างเยอะ ยังไงเวลาปรับก็กดมาให้สุดๆหน่อยนะฮะ เลื่อนไปทางนี้สุดๆเลย เพราะบางทีไอ้ตัวสวิตช์เนี่ย มันไม่สุดมันก็ไม่สว่างเหมือนกันนะไม่ต้องกดปรับแรงนะครับ เบาๆก็พอ ก็จะมา test อ่า Final Fantasy Tactics กันนะครับ นี่มีคำว่า เอ บี ด้วยนะ <laughs> ทำไว้ให้นะฮะ ไม่หลุดหรอกนะครับเนี่ย เพราะว่าผมพ่นเคลียร์เคลือบทั้งตัวเลย หน้าจอก็ไม่มีขอบขาวนะครับ เพราะจอใหม่นะฮะ อ่า ผมทำไมผมถึงมา test เกมนี้นะครับ เพราะจะได้ test ปุ่ม แอล อาร์ ด้วย อ่า นี่กด R นะครับ กด R กด L นะครับ กด R แล้วก็ test นี่ ในส่วนของ D-pad ก็คือ controller ที่ค้างนะครับ แล้วก็ A เลือก A เลือกครับ แล้วก็ B ก็ประมาณนี้ เพื่อให้ test ให้เห็นว่าปุ่มเป็นยังไง ให้ดูใกล้ๆนะครับภาพ อันนี้ไฟสว่างน้อย อันนี้ไฟสว่างมากนะครับ สวิตช์ก็ปรับข้างบนนี่แหละ ทำให้ทุกตัวนะครับ ซึ่ง <laughs> พอเวลาทำสวิตช์ให้ ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่า ผมก็ปรับสุดหมดแล้วนะ ไม่เคยปรับสว่างน้อยเลย เออ นะ แต่ผมโคตรลำบากเลยฮะ เวลาทำ <laughs> ทำเพื่อให้มันสว่างมากสว่างน้อยเนี่ย ซึ่งคนอื่นก็ไม่ทำ เขาก็ทำสว่างมากไปทีเดียวเลย สบายดี นะ ตัวเครื่องก็พ่นเคลียร์เงานะครับ งานก็ อ้าว ดันปะทะกันซะแล้วนะฮะเกม เกมนี้ก็เป็นเกมที่สนุกเกมหนึ่งทีเดียวนะ ส่วนกรอบเนี่ย body body เครื่องด้านหลังเป็น body แท้เลยนะครับ สีดำเอามาทำนะครับ แล้วก็ส่วนด้านหน้าจะเป็น body โอ อี เอ็ม สีแดง อันนี้ก็เป็น decal นะครับ decal ก็คือเหมือนสติกเกอร์เขาเรียกว่าอะไร สติกเกอร์ลายน้ำนะครับ ซึ่งผมสั่งสติกเกอร์ชนิดนี้มาแล้วก็ปริ้นนะครับ ด้วย inkjet แล้วก็หลายกรรมวิธีอะครับนะ เพื่อให้มันเป็นแบบนี้ แล้วเอามาแปะ ดูในวิดีโอผมไม่รู้มันจะชัดแค่ไหนนะ แต่ชีวิตจริงมันก็จะสวยดีนะครับ คันตัวหน้าตรงนี้ อันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นตัวทดลองอะถามคุณลูกค้าคุณวรวุฒิแล้วว่าให้ผมลองไหม คุณวรวุฒิบอกจัดเลยนะ ก็เลยจัดซะเลยเนี่ยนี่ก็อันนี้ก็คือจัดซะเลยก็เลย ฝาจะไม่สวยนัก <coughs> ขอโทษนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายไอตลอด เนี่ยพ่นเคลียร์เงาหมดนะครับ ขอโทษครับ ปิดเปิดก็ไม่ยากกดเบาๆเนี่ยดันดันธรรมดา ก็ขึ้นแล้วนะฮะ ตัวนี้ผมก็นั่ง test นั่ง burn มาได้สักพักใหญ่ๆแล้วล่ะ นะฮะ ก็ใช้งานได้ดี ไม่มีปัญหาอะไรก็ใช้มา ส่วนเรื่องเสียงเนี่ย ตัว ไอ้ cap capacitor เอ่อ capacitor cap เนี่ย ตัว cap เนี่ยเรียกกันสั้น cap เนี่ยก็ยังใช้งานได้อยู่นะ ผมก็เลยไม่ได้เอาออก นะฮะ ของดีๆก็เลยไม่อยากเอาออกให้มันกลายเป็นของเสียนะ ก็ให้มันใช้ไป อืม อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ เทสให้ดู ก็เดี๋ยวจะจัดส่ง วันพรุ่งนี้แหละ นะครับ ขอให้มีความสุขครับ ขอบคุณมากที่ไว้ใจ แล้วก็ ให้ผมได้ลองทำอะไรแบบนี้นะครับ ก็สนุกดี หวังว่าท่านน่าจะชอบเครื่องนี้นะครับผม ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ปิดเลย มากดปิดนิดเดียวจะดับเลย อืม อ๋อลืมบอกนิดนึง ปุ่ม แอล อาร์ นี่ก็เป็นปุ่มแท้นะครับ ไม่ได้เอา โอ อี เอ็ม มาใช้ ส่วนปุ่มอื่นนะเป็น โอ อี เอ็ม มาโอเค แต่ แอล อาร์ เนี่ย ผมว่า ใช้ของแท้ๆเนี่ย มันมันเจ๋งอะแม้จะเก่าหน่อยนะครับ แต่เจ๋ง ยอมรับเลยว่าเจ๋งใช้ได้ดี ลองไปเรื่อยเลย เออลืมลองนี่เกมหน้านะให้ดู Final สี่ ขอบคุณไปแล้วนะเนี่ย ลืมไงลืมลืมอยากลองเกมนี้ให้ลูกค้าดู เผื่อจะชอบกัน เพราะพวกตลับเกม Final นี่ผมมีสั่งเข้ามาอีกนะครับ ตลับ ก๊อปปี้ เดี๋ยวจะถึงเมืองไทยละ ประมาณนี้ดีกว่านะ เดี๋ยวมันจะนาน <laughs> ขอบคุณมากๆครับ ปิดละ